สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มาคลอง30นะคะตำบลบางปรากฏนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อันนี้ เป็นแปลงของลูกค้านะคะ ที่โมเมมาปลูกต้นมะม่วงให้นะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมานะคะ ก็มาดูต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่ดินนะคะ ด้านหลังติดริมคลองธรรมชาตินะคะ แล้วก็ด้านหน้าติดถนน แล้วก็อยู่ใกล้ถนน4เลนนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่5แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดิน ขนาด200ตารางวานะคะ ขนาด200ตารางวานะคะ ขายอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ แล้วก็โมเมถมให้กับลูกค้าฟรีนะคะ สูง70เซนนะคะ นี่นะคะนี่แปลงนี้ขายแล้วนะคะ แล้วก็ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ มาปลูกต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะที่ดิน ด้านหลังติดคลองธรรมชาตินะคะ แล้วก็ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้างถึง10เมตรนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้กับถนน4เลนไฮเวย์สายใหม่นะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ อันนี้คือคลองธรรมชาตินะคะ เป็นคลองใหญ่มากๆเลยนะคะ ราคานี้นะคะถือว่ายังถูกอยู่นะคะ ถ้าถนน4เลนสร้างเสร็จนะคะ ราคาปรับขึ้นแน่นอนนะคะ โมเมนะคะฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาจับต้องได้นะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ